สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ว่างมาตกปลา โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าสลามอะลัยกุม เรามาตกปลากัน ผมไม่ใช่มืออาชีพในการตกปลานะครับ แค่สมัครเล่นนะครับ ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ใต้สะพาน ผูกเชือกไว้กับคาสะพาน โอเคประกอบคันเบ็ดก่อนนะครับ เสียงดังไปหน่อย ใส่เข้าไป ช่วงนี้ลูกปลาอนุบาลเยอะ ค่อนข้างจะเยอะมากเลย ปลาตัวใหญ่ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยมีช่วงนี้ ไม่ค่อยรอด หวานเยี่ยม ขอตัวใหญ่เลย กุ้งเอ้ยกระโดด เดี๋ยวนี้ต้องส่องหากลางคืนนะครับ โอเค สมมติไม่เสียบเหยื่อไว้ก่อน เผื่อได้ เผื่อได้ที่กระพง โอเค ลงไปก่อน อีกคันหนึ่ง วันนี้เอามาสอง โอเค เรียบร้อย เหยื่อนี้ผมหาคืนเมื่อวัน เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนนี่คืนวาน ช่วงนี้เหยื่อหายาก เดือนหงาย คือบอกเดือนหงายนี่ไม่ค่อยมีปลานะครับ ชาวมันจะไม่ค่อยออก ผมออกอยู่นั่นแหละ โอเค โอเค อือหือเดินเสียงดัง ผมมีตัว แค่ซาวเดอร์ ราคาถูกๆไม่ถึงพัน เปิดเครื่องครับ นี่เราก็ เอาหัวนี้เอาไปจุ่มในน้ำ ทีนี้ผมอยากรู้ว่า มี อะไรน่าตื่นเต้นบ้างน้ำลึกเท่าไหร่ น้ำลึกสี่เมตรสองนะครับ ก็มีการแจ้งเตือนว่ามีปลาอยู่ข้างล่าง แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าปลาขนาดไหน แต่ปลาซิวเยอะมาก มีปลาผ่านเยอะ แต่ไม่รู้ว่า ตัวขนาดไหนปลาอะไรก็ไม่รู้ ย้ายที่ครับหนึ่งชั่วโมงไม่มีปลา ก้อนเมฆมาแล้วทางทิศตะวันตก มีลมครับปากอ่าวมีลม ถึงแล้ว ตอนนี้ผูกเรือที่ปากอ่าวนะครับ จะมีทุ่นที่ผูกเรือไว้ตรงนั้น ไม่กล้าทิ้งสมอนะครับ ว่าข้างล่าง อาจจะมีอะไรเยอะหมดสมอติดได้ ผมเคยติดมาแล้วตรงนี้ เหยื่อกุ้งนะครับ ซื้อในตลาด โอ้ยังแข็งอยู่เลยแช่ช่องฟรีซไว้ ตัดเหยื่อก่อนลองดู อ่ะตัดประมาณนี้ ได้มาแล้ว เล็ก อ่ะตัวใหญ่หน่อย อ่าได้แล้ว ของโปรดปลาทราย เหยื่อกระตุกทีนึงก็ ไม่อยู่แล้ว เป็นกุ้งที่มันจะอ่อน แต่อย่างอื่นไม่ค่อยกินเท่าไหร่ หมึกก็ไม่ค่อยกิน ชอบกินกุ้ง ได้อยู่ กลับบ้านได้อยู่ข้าวแล้วติดนิดเดียวเอง ถ้าช้าหลุด